เอฟ บี ไอ รัฐอินเดียนา ผู้หญิงท้องคนหนึ่งกำลังถูกสอบสวน ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเฮกเตอร์และเอเดรียนยังไง ซึ่งเธอก็ยอมรับตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับทั้งคู่ ส่วนเจ้าหน้าที่ครูซที่เห็นเธอกระหายน้ำเลยยื่นน้ำให้ เธอเลยยอมบอกรายละเอียดอีกเล็กน้อย ก่อนจะขอทำข้อตกลง พร้อมย้ำที่นี่ไม่ปลอดภัยทำให้เจ้าหน้าที่อีกคนโมโห จึงบอกว่าที่นี่ปลอดภัยแน่นอน ทันใดนั้น safe house ก็โดนกระหน่ำยิง ครูซเลยขอกำลังเสริม จนรู้เจ้าหน้าที่ทุกนายโดนเก็บหมดแล้ว สักพักตัวเองก็พลาดท่าด้วย เธอจึงรีบทำแผลให้เขาก่อนจะทำระเบิดเทียนแล้วรีบไปซ่อนตัว เมื่อคนร้ายบุกเข้ามา เธอก็ใช้อาวุธของครูซยิงใส่มัน เลยได้รู้คนที่ถูกยิงคือเอเดรียน มันที่โมโหจึงแทงเธอ ทันใดนั้นก็เกิดระเบิดขึ้น และเพลิงก็ได้ลุกไหม้ไปทั่ว แล้วภาพก็ตัดมาที่เธอถูกช่วยเอาไว้ได้ และคลอดลูกอย่างปลอดภัย ซึ่งขณะพักฟื้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็มาคุยกับเธอ เธอเลยขอเจอลูกและจะเลี้ยงดูลูกเอง แต่พอรู้จากเจ้าหน้าที่ว่าเอเดรียนรอดไปได้ก็เริ่มคิดหนัก ยิ่งเจ้าหน้าที่อธิบายที่แม้เธอจะเก่งในสนามรบ แต่นั่นกลับไม่มีประโยชน์ในการดูแลและปกป้องลูกเลยแม้แต่น้อย ก่อนเสนอให้ เอฟ บี ไอ เป็นคนคุ้มครอง ส่วนเธอก็ควรหายตัวไป นั่นเลยทำให้เธอเริ่มลังเล จากนั้นก็ค่อยๆพยุงตัวเดินไปหาครูซซึ่งบาดเจ็บเหมือนกัน พร้อมยื่นข้อเสนอสามข้อ คือ หนึ่ง ให้ลูกสาวอยู่กับคนดีมีชีวิตน่าเบื่อมั่นคง สอง ต้องบอกให้เธอรู้ว่าลูกปลอดภัยทุกๆวันเกิด และ สาม ถ้ามีปัญหาต้องแจ้งเธอทันที ซึ่งครูซก็รับปากเพราะเธอเป็นผู้ช่วยชีวิตเขาไว้ สักพักเธอก็แอบไปดูลูก แล้วออกเดินทางไปที่อ่าวทริงกิต รัฐ阿拉สกา เมื่อเธอเดินทางมาถึงก็ไปหาโจนส์อดีตเพื่อนร่วมรบ ที่ตอนนี้เปิดร้านขายของชำ จากนั้นเขาก็ให้การช่วยเหลือโดยให้ที่พักเป็นกระท่อมกลางป่า ซึ่งพอเขาไปส่งและเห็นเธอทำหน้าเศร้าๆก็ปลอบ ไม่ว่าเธอไปทำอะไรหรือเจออะไรมา แต่เธอยังมีชีวิตยังมีเวลาแก้ไข เธอเลยนิ่งไปแล้วหันไปบอก ถ้าเจอกันให้ทำเป็นไม่รู้จักกันด้วยเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนครับ สิบสอง ปีผ่านไป เธอยังคงอาศัยอยู่ที่กระท่อมเหมือนเดิม และหากินโดยการล่าสัตว์ป่า ซึ่งวันนี้เธอก็เจอหมาป่าเข้าตัวหนึ่งจึงจะยิงมัน แต่พอได้เห็นว่ามันมีลูกๆ เลยยอมปล่อยมันไป ต่อมาโจนส์ก็มาหาเธอเพื่อมอบจดหมายของลูกให้ทำให้เธอประหลาดใจเพราะยังไม่ถึงวันเกิด จึงได้รู้ลูกสาวมีปัญหา เลยจัดเตรียมข้าวของพร้อมอาวุธ แล้วไปพบครูซยังรัฐโอไฮโอ เมื่อทั้งคู่ได้เจอกันครูซก็บอกวันก่อนเจ้าหน้าที่ได้บุกไปยังคลังเก็บของของเฮกเตอร์แล้วไปเจอรูปถ่ายใบหนึ่งเข้าซึ่งก็คือรูปโซอี้ลูกสาวของเธอทำให้เธอกังวลมากวันหนึ่งขณะเธอกำลังจับตาดูโซอี้ยังลานจอดรถซึ่งอยู่ไม่ไกลก็พบรถสองคันมีท่าทีแปลกๆมาจอดใกล้ๆลูกสาวสักพักก็ได้เห็นเจ้าแมงมุมลูกน้องของเฮกเตอร์เธอที่เดาว่าพวกมันคงมาจับตัวโซอี้เป็นแน่เลยชิงเล่นงานพวกมันก่อนเจ้าแมงมุมที่รู้ตัวเลยสั่งลูกน้องที่เหลืออีกคนให้ไปจัดการเธอส่วนมันก็รีบไปลักพาตัวโซอี้เธอจึงจะรีบไปช่วยแต่ลูกน้องก็มาขัดขวางเธอเลยต้องไปเล่นงานมันก่อนสุดท้ายเลยทำให้คลาดสายตากับเจ้าแมงมุมจนได้ดังนั้นเลยวานครูซให้ช่วยทำพาสปอร์ตส่วนตัวเองก็แวะไปดูที่บ้านของครอบครัวซึ่งอุปถัมภ์โซอี้เลยได้เห็นรูปของลูกสาวมากมายเมื่อทั้งคู่มาถึงคิวบาก็ไปดักรอเจ้าแมงมุมยังผับแห่งหนึ่งแล้วพอเจอมันเธอก็ให้ครูซไปดักอีกทางแต่กลับเป็นเธอที่เข้าถึงตัวมันก่อนเลยเข้าไปถามโซอี้อยู่ที่ไหนทันใดนั้นครูซก็โผล่มาพร้อมกับโดนเล่นงานมันจึงใช้จังหวะที่เธอหันไปมองเล่นงานเธอแล้วหนีไปเธอจึงรีบวิ่งตามส่วนครูซหลังจัดการพวกลูกกระจอกได้ก็วิ่งตามมาด้วยอีกคนหลังทั้งคู่ไล่ตามเจ้าแมงมุมอยู่พักใหญ่เธอที่รู้ว่าวิ่งตามคงไม่ทันแน่เลยไปขโมยรถยนต์เพื่อไล่ล่าแทนซึ่งสุดท้ายก็จับมันได้เลยเค้นถามจนรู้เฮกเตอร์จับตัวโซอี้ไปไว้ที่ปราสาทของพวกมันขณะครูซทำแผลเธอก็เข้าไปช่วยเขาจึงขอบคุณเธออีกครั้งเพราะเธอช่วยชีวิตเขาไว้เป็นครั้งที่สองพร้อมถามทำไมถึงช่วยเธอเลยตอบเพราะที่เซฟเฮาส์เขาเป็นคนเดียวที่นำน้ำมาให้เธอดื่มและก็ได้รู้เธอรู้จักเอเดรียนที่อัฟกานิสถานเนื่องจากเป็นครูฝึกให้กับหน่วยพลซุ่มยิงของเธอซึ่งพอมันเห็นเธอมีแววก็ชักชวนไปทำงานผิดกฎหมายแต่เธอก็ปฏิเสธไปแล้วหลังไปทำงานเป็นการ์ดบนหอคอยสิบแปดเดือนก็ได้รู้เฮกเตอร์ยักยอกอาวุธออกไปจากกองทัพจึงร่วมมือกับพวกมันโดยใช้อาวุธของเฮกเตอร์กับเครือข่ายของเอเดรียนเพื่อเบิกทางสู่เงินจำนวนมหาศาลในวัยเกษียณซึ่งช่วงนั้นเธอก็รู้สึกดีมากที่ได้เป็นคนออกคำสั่งจนกระทั่งท้องเลยเริ่มรู้สึกถึงกลิ่นแปลกๆเนื่องจากเงินมากขึ้นจึงไปตรวจสอบโกดังเก็บของเลยได้รู้พวกมันลักลอบขนแรงงานเถื่อนด้วยเธอจึงตัดสินใจเข้าพบ เอฟ บี ไอ เหมือนเมื่อตอนต้นเรื่องแต่ครูซก็ยังสงสัยไม่เลิกตกลงโซอีเป็นลูกของใครเธอเลยตอบไม่ใช่ลูกของพวกมันโซอีคือลูกของเธอตกดึกทั้งคู่ก็บุกไปที่ปราสาทหรือรังของเฮกเตอร์ซึ่งหลังจากเก็บลูกกระจอกรอบๆได้เธอก็ให้ครูซดับไฟเพื่อบุกไปช่วยโซอีแต่สายไฟก็ดันพันกันยุ่งเหยิงเลยต้องใช้เวลามากกว่าเดิมทว่าสุดท้ายก็ทันเวลาก่อนที่เธอจะถูกเล่นงานเมื่อเธอหรือแม่ได้เจอโซอี้ก็พบหลอนอยู่ในสภาพตกใจกลัวเธอจึงใช้กำลังลากหลอนออกไป และพอได้เจอครูซโซอีถึงค่อยสงบลง แม่เห็นอย่างนั้นเลยฝากหล่อนไว้ก่อนจะเข้าไปจัดการกับเฮกเตอร์ครับด้านแม่เธอก็ค่อยย่องไปหาเฮกเตอร์แต่มันก็ดักรอเธออยู่แล้วเพราะเจ็บใจที่เธอหักหลังมันแล้วก็พร่ำถึงความรักของทั้งคู่รวมถึงเริ่มเสียดายที่จะต้องจัดการเธอเธอจึงใช้จังหวะที่มันเผลอควักมีดมาแทงมันจนจัดการมันได้สำเร็จครับเมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงรัฐอิลลินอยส์ก็เปลี่ยนเป็นเดินทางด้วยรถยนต์แล้วจังหวะแวะเติมน้ำมันแม่ก็จะขอแยกตัวออกไปโซอีที่สงสัยมาตลอดทางเลยถามเธอใช่แม่ของหล่อนไหมเธอจึงอ้ำอึ้งไปก่อนปฏิเสธทั้งน้ำตาครูซที่เห็นเธอจะไปให้ได้เลยมอบโทรศัพท์ให้จะได้ติดต่อกลับมาบ้าง ส่วนโซอีก็ถามครูซทำไมเธอถึงไม่ยอมรับว่าเป็นแม่เขาจึงตัดบทว่าเดี๋ยวจะไปส่งหล่อนยังครอบครัวที่แท้จริงส่วนแม่ขณะมองครูซขับรถออกไปเมื่อได้เห็นโซอีโบกมือลาก็รู้สึกเสียใจมากครับอีกไม่กี่ชั่วโมงจะถึงชิคาโกจู่ๆก็มีรถขับพุ่งชนรถของครูซเขาอย่างจังซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของเอเดรียนและขณะโซอียังมึนๆว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็โผล่มาแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะพวกมันจับครูซไว้ส่วนมันพอรู้ครูซเป็น เอฟ บี ไอ ก็ให้ลูกน้องจัดการเธอจึงฉวยโอกาสนั้นโยนไฟแช็กใส่น้ำมันที่รั่วจนรถระเบิดแล้วก็รีบพาโซอี้หนีหลังหนีมาได้พักใหญ่ทั้งคู่ก็มานั่งพักทานอาหารแม่เลยได้เห็นโซอีมีนิสัยเคาะหน้าอกเวลารู้สึกไม่ดีเหมือนเธอจากนั้นก็อธิบายเพียงที่หล่อนถูกตามล่าเพราะถูกใช้เป็นเครื่องมือไว้ต่อรองทำให้หล่อนรู้สึกแย่ที่ต้องเผชิญสถานการณ์แบบนี้ครับ ด้านแม่เธอโทรไปบอกแม่อุปถัมภ์ของโซอีว่าโซอีปลอดภัยดีทำให้หล่อนโล่งอกรวมถึงรู้ด้วยว่าเธอคือแม่ที่แท้จริงของโซอีแล้วแม่ก็ทิ้งท้ายโซอีจะกลับไปทันงานวันเกิดแน่นอนหลังแม่ซื้อรถบรรทุกก็ขับกลับ阿拉สกาโจรเลยได้รู้เธอคงกำลังโดนตามล่าอยู่เป็นแน่ส่วนโซอีก็สงสัยโจรเป็นเพื่อนแม่หรือเปล่าแม่เลยรีบปฏิเสธโซอีเลยยิ้มออกมาพร้อมบอกคนแปลกหน้าเขาไม่คุยกันแบบนั้นหรอกนั่นเลยทำให้เธอทึ่งในความฉลาดของโซอีครับเมื่อแม่พาโซอีมาหลบซ่อนตัวก็สอนวิธีการขับรถและเอาตัวรอดซึ่งหล่อนก็ไม่อยากทำเธอเลยบอกถ้ารู้สึกเกลียดก็จงนำแรงผลักดันนั้นเปลี่ยนมาเป็นพลังฝึกต่อเพื่อที่จะได้กลับบ้านวันหนึ่งโซอีก็ไปเจอลูกหมาป่าเข้าเลยไปเล่นกับมันทันใดนั้นแม่หมาป่าก็โผล่มาแม่จึงยิงใส่มันทำให้โซอีรู้สึกแย่ก่อนจะรู้นั่นเป็นแค่กระสุนเกลือเอาไว้ยิงขู่หลายเดือนผ่านไปเมื่อแม่เห็นโซอีเริ่มเก่งขึ้นก็พาหล่อนไปวางระเบิดในป่าแล้วก็ได้เจอแม่หมาป่าบาดเจ็บทำให้หล่อนเป็นห่วงกลัวลูกๆที่ยังไม่โตจะล่าเหยื่อเองไม่ได้แต่แม่ก็บอกต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติโซอีเลยรู้สึกแย่มากแต่กลางดึกคืนนั้นแม่ก็แอบนำของกินไปให้กับแม่หมาป่าครับรุ่งเช้าแม่ก็พบโซอีหายไปจึงออกตามหาจนไปเจอโซอีกำลังให้อาหารลูกๆหมาป่าอยู่แต่ก็เผลอถูกกัดเข้า แม่เห็นอย่างนั้นเลยรีบพาโซอี้ไปหาหมอ ซึ่งหมอก็บอกไม่เป็นอะไรมาก แม่ต้องเย็บแปดเข็ม พร้อมชมที่โซอี้เป็นเด็กเข้มแข็ง นั่นเลยทำให้แม่ตกใจจึงรีบพาหล่อนกลับกระท่อม เก็บข้าวของและนำมาฝากไว้ที่โจร เพราะเอเดียนคงรู้ที่อยู่ของพวกเธอเข้าแล้ว จากการที่ชื่อของโซอี้ถูกบันทึกลงระบบ เนื่องจากเผลอบอกชื่อจริงออกไป ทำให้โซอี้รู้สึกเสียใจที่ทำพลาด และก็ไม่อยากจากแม่ไปด้วย ไม่นานนัก โจรก็พบเอเดียนพาพรรคพวกบุกมาที่นี่ จึงโทรแจ้งแม่ ส่วนตัวเองก็เตรียมหนี โซอี้เลยสงสัยเขารู้จักแม่ได้ยังไง เขาเลยตอบว่าเคยร่วมรบกันเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรีบหนีเพื่อความปลอดภัยของโซอี้ รวมถึงบอกแม่เป็นห่วงเธอ เพียงแต่คนอย่างแม่ต้องดูที่การกระทำไม่ใช่คำพูด และที่สำคัญแม่ก็มีชีวิตอยู่เพื่อโซอี้เท่านั้น ด้านโซอี้ เธอแอบไปอ่านจดหมายที่แม่ฝากไว้ให้กับโจนส์ โดยเขียนไว้ว่า โซอี้ลูกรัก แม่รู้สึกแย่และเป็นห่วงมากที่ต้องทิ้งเธอไว้ที่โรงพยาบาล แต่ที่ทำลงไปก็เพื่อเธอ และสิ่งเดียวที่ทำให้แม่รู้สึกสงบใจลงได้ คือการรู้ว่าเธอปลอดภัย รวมถึงยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ แม้จะทำสิ่งที่ผิดพลาดมามากมายก็ตาม นั่นเลยทำให้โซอี้รู้สึกเสียใจ และเป็นห่วงแม่มาก จึงตัดสินใจขับรถของโจรกลับไปช่วย ส่วนเอเดรียน มันสั่งให้ลูกน้องขี่ snowmobile ไปจัดการแม่ แต่สักพักก็เกิดระเบิดขึ้น เลยได้รู้แม่วางกับระเบิดไว้ในป่า ขณะแม่แอบไปเล่นงานลูกกระจอก เอเดรียนก็นำระเบิดมาผูกกับ snowmobile และมุ่งหน้าไปที่กระท่อม จนกระท่อมระเบิด จากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องไปสำรวจ แต่ก็เสร็จแม่ที่มาดักรออยู่แล้ว ส่วนโซอี้เธอถูกพวกลูกน้องดักมาเล่นงานและถูกจับไปได้ แม่ที่เห็นจึงขับไล่ตามอย่างไม่ลดละ ซึ่งสุดท้ายก็จัดการมันและช่วยโซอี้เอาไว้ได้ครับ ต่อมาแม่ก็พาโซอี้ไปซุ่มที่นั่งร้านจนจัดการลูกกระจอกทั้งหมดลงได้ แต่เอเดนก็รู้ทันจึงเล็งเป้าไปที่โซอี้และบอกข้อแม้ให้แม่มาเจอมันคนเดียว แม่รู้อย่างนั้นเลยบอกให้โซอี้หนีไป แต่หล่อนก็ไม่ยอมเพราะจะคอยคุ้มกันให้ ซึ่งแม่ก็ไม่ยอมเช่นกัน เพราะชีวิตโซอี้สำคัญกับเธอมาก พร้อมบอกหลายเดือนที่ได้อยู่กับโซอี้นั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด สุดท้ายโซอี้เลยยอมทำตาม เมื่อแม่ไปเจอเอเดียน มันก็ต้องการจัดการเธอในระยะประชิด เธอจึงพุ่งไปเล่นงานมันด้วยความแค้น โดยมีโซอี้ที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งแม่ คอยเล็งยิงเพื่อช่วยแม่ครับ ด้านแม่ แรกๆก็อัดมันอยู่ฝ่ายเดียว แต่สักพักก็เริ่มสู้แรงมันไม่ได้ จึงถูกล็อกคอ ส่วนมันที่รู้ตัว โซอี้คงเล็งอยู่เป็นแน่ เลยใช้แม่มาเป็นโล่กำบัง พร้อมยั่วยุให้ยิงมาได้เลย โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้ว โซอี้แอบเดินมาใกล้ๆ และใช้ลูกซองยิงใส่ทั้งคู่จนตกเขาไป ทว่ามันกลับไม่เป็นอะไรมาก แล้วก็จับตัวโซอี้ไปครับ เมื่อแม่ลืมตาขึ้นมา ก็พบแม่หมาป่าจ้องมองมาที่เธอ โดยสื่อไปในในว่ามันที่บาดเจ็บปางตายยังฮือสู้กลับมาได้เพื่อลูก ก่อนจะค่อยๆกระเพลกเดินจากไป นั่นเลยทำให้เธอฮึดสู้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมได้รู้ถูกโซอียิงกระสุนเกลือใส่เลยหัวเราะออกมา จากนั้นก็เล็งใส่เอเดรียนที่กำลังขับรถออกไป แต่โดยที่เจ็บแค้นจึงทำให้ยิงพลาด เลยรวบรวมแรงครั้งสุดท้ายยิงใส่อีกครั้งทว่ารถก็ยังไม่หยุดวิ่งทำให้เธอเสียใจมากที่ยิงพลาด โดยไม่รู้เลยว่าจริงๆนั้นยิงโดน โซอีที่ถูกช่วยไว้ได้เลยรีบวิ่งมาหาเธอ แล้วทั้งคู่ก็กอดกันอย่างมีความสุข จากนั้นภาพก็ตัดมาที่แม่พาโซอีไปส่งให้กับครอบครัวอุปถัมภ์ทำให้แม่อุปถัมภ์ดีใจมาก เลยมองมาที่แม่และยิ้มเพื่อเป็นการขอบคุณ ก่อนที่สักพักแม่จะขับรถออกไป ก่อนจบ ภาพก็ตัดมาที่โซอีกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือคราวนี้มีแม่คอยใช้กล้องส่องดูแลเธออยู่ไม่ไกลครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลสองคน จนวันหนึ่งก็ได้รู้ พวกมันได้ลักลอบทำผิดกฎหมาย เธอเลยไปให้ข้อมูลกับ เอฟ บี ไอ จนถูกพวกมันตามล่า เธอจึงหลบหนีพวกมัน แต่วันหนึ่งพวกมันดันมายุ่งกับลูกสาวของเธอ เธอจึงต้องออกมาจัดการกับพวกมันเพื่อความปลอดภัยของลูก ซึ่งสุดท้ายก็ปกป้องลูกสาวได้สำเร็จครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Mother หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสี่ คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ